เอาละครับมากันในช่วงแก้ประเด็นเมื่อที่เกริ่นไว้แล้วนะครับเมื่อแรแต่ว่านี่นายกลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเป็นประธานเปิดตัวไล่เรื่องไล่โครงการนะครับโดยเฉพาะโครงการสำคัญยิ่งก็คือโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับต้นแบบอนุรักษ์หาดไทยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ
อืมค่ะ
28 กรกฎาคม 2567 นะครับและท่านก็ไปตรวจเยี่ยมพื้นที่ต่างๆนะละเอียดเป็นผันเพื่อนนะครับน้องสาวนิ่งนะครับอยู่ในรายการกับเราแล้วผู้สื่อข่าวจาก NBT ภูเก็ตครับรวมแกะประเด็นในวันนี้สวัสดีครับน้องสาวนิ่ง
สวัสดีค่ะน้องสาวนิ้ง
สวัสดีค่ะพี่บ่าวเกียงพี่สาวแกง
ค่ะ
ง่ายเหนื่อยเลยยังคะ
<laughs> ก็หายเหนื่อยแล้วค่ะ
<laughs> ตามท่านนายกทางวัดนะครับเมื่อเรแต่ว่านะ อ่ะให้น้องสาวนิ่งได้เล่าแล้วกันแล้วครับว่าเรแต่ว่านายกลงทึ่งเนี่ยไปไหนเป็นจุดแรกผันพรื้บ้างครับเห็นว่าไปครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่เลยที่ท่านลงมาภูเก็ต
ค่ะ เป็นครั้งที่7แล้วค่ะที่
โอ
อืม 7 ค้รั้งแล้วนะ
นายก ค่ะ
ครับ
ค่ะซึ่งครั้งนี้ที่นั้นนายกได้ลงพื้นที่นะคะก็มาเปิดตัวโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ค่ะต้นแบบอนุรักษ์หาดไทยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะก็มีการเยี่ยมชมการบริหารจัดการช่วยเหลือสัตว์ทะเลห้ายากค่ะในพื้นที่ของทะเลอันดามันพร้อมกับประชุมพิจารณามาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาดินโคลนถล่มจังหวัดภูเก็ตค่ะซึ่งจุดแรกที่ทางนายกได้มาถึงนะคะที่ศูนย์ช่วยชีวิตสัตว์ทะเลห้ายากรีธานค่ะท่านนายกก็ได้ตรวจเยี่ยมนะคะรับฟังรายงานของการดำเนินงานกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอันดามันค่ะก็ต้องบอกนะคะว่าศูนย์แห่งนี้นะคะตั้งแต่ปี 2562 จนถึงปัจจุบันนะคะก็สามารถที่จะช่วยเหลือสัตว์ทะเลห้ายากเกยตื้นค่ะและปล่อยลงสู่ทะเลนะคะได้จำนวนถึง749ตัวค่ะไม่ว่าจะเป็นเต่าทะเลนะคะโลมาว่านพายูนฉลามและกระเบนราหูค่ะก็พบว่าอัตราการรอดชีวิตนะคะที่ได้ช่วยเหลือก็เป็นคิดเป็นร้อยละ
อืม
80 ค่ะของสัตว์ทะเลห้ายักษ์ที่ช่วยเหลือทั้งหมดค่ะซึ่งสาเหตุนะคะส่วนใหญ่ของการเสียชีวิตของสัตว์ทะเลห้ายักษ์นะคะพบว่าที่เสียชีวิตปัญหาหลักๆค่ะก็คือปัญหาขยะนั่นเองค่ะพี่บ่าวเกียงพี่สาวแกนค่ะเพราะว่า
อืม โอ้
นายกเองค่ะก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเร่งสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาขยะให้ประชาชนนะคะพร้อมกับให้ตังนะคะเปิดตู้ให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าเยี่ยมชมและก็ศึกษาหาความรู้รวมถึงขยายเพิ่มส่วนแสดงนิทรรศการและส่วนช่วยเหลือสัตว์หายากเพื่อที่จะให้มาตรฐานค่ะเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวแก่ประชาชนและผู้สนใจค่ะนี่ค่ะในช่วงนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศที่นายกเยี่ยมชมให้เป็นเลของที่ภายในศูนย์ค่ะที่ว่าภายในศูนย์ได้มาอนุบาลแล้วก็รวมถึงที่จะรักษาสัตว์ที่ป่วยในแห่งนี้ค่ะ
อืม อืม ครับส่วนนี้ใหญ่มากครับน้องนิ่งครับจริงๆแล้วตัวใหญ่ในภาคใต้
ศูนย์ใหญ่ค่ะใหญ่ค่ะพี่บ่าวเกี้ยงเพราะว่ามีหลายบ่อมากเลยค่ะมีศูนย์ผักปืนมีบ่อที่ว่าสำหรับที่หลายบ่อค่ะมีบ่อสำหรับรักษาพยาบาลดูแลสัตว์ทะเลห้ายักษ์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแล้วก็มีบ่อสำหรับการรักษาพยาบาลสัตว์ทะเลห้ายักษ์เกยตื้นว่าสัตว์ที่ป่วยค่ะอีกบ่อนึงก็คือสำหรับฟื้นฟูสุขภาพสัตว์ทะเลหายากที่ว่ายังไม่สามารถปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
อืม อืม อืม
และก็มีห้องปฏิบัติการนะคะ มีห้องบริการตรวจวินิจฉัยโรคใช่รังซี่รวมถึงเป็นพื้นที่นะคะผ้าชนะสุขสัตว์ทะเลหายากด้วยค่ะมีห้องเลเซอร์อะไรด้วยค่ะ
อืม
เป็นแบบตู้วงจรที่แบบครบครันเลยทีเดียวค่ะพี่บ่าวเกียง
ครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็นกองคนนี่คือโรงพยาบาลใหญ่เลยนะครับ
อืม
ค่ะ
<laughs> นะครับ นี่เรา
ซึ่ง
นายกน้องจะดูสู้แล้วไปเยี่ยมบ้านพักด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนายกก็ได้เดินทางนะคะ ไปตรวจเยี่ยมบ้านพักของข้าราชการค่ะในสังกัดของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในส่วนนี้ค่ะ นายกเองค่ะ
อืม
ก็บอกว่า
ครับ
ข้าราชการที่อาศัยอยู่ในนี้ค่ะต้องอยู่กับ งานเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกหรือว่า นะคะเดือน ที่สำคัญก็อยากที่จะสร้างใจให้กับข้าราชการเพราะว่าบ้านพักที่นี่นะคะ ก็แบบอยู่กันแบบสร้างกันมา50 ปีได้แล้วค่ะ
อืมค่ะ
เรื่องนี้ทางนายกก็แบบอยากที่จะให้ก่อสร้างให้เร็วที่สุดค่ะเพื่อจะให้ชีวิตความเป็นอยู่เปลี่ยนไป จะ จัดการเรื่องของก่อสร้างรวมถึงอุปกรณ์ภายในเฟอร์นิเจอร์ก็เรื่องครบเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ให้แบบเพิ่มมากขึ้นเพราะว่า นายกก็บอกนะคะ ว่าให้แบบให้รับใช้ชาติประเทศชาติให้อยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีค่ะพี่บ่าวเกียงพี่เศร้าแกลนค่ะ
อืม
อืมอันนี้ที่เราเห็นภาพนะคือนั่นคือเป็นสัตว์ทะเลห้ายากจริงๆใช่ไหมเราไม่ใช่
โลมาใช่ไหมครับนี่ในภาพนี้
ว่านไหม
อันน้องน้องชาวนิ่งครับ
เนี่ยค่ะค่ะ
สัญญาณไม่ค่อยดีนะครับ ขอเลสัญญาณนิดนึงนะอัน
ค่ะ
น้องชาวแกนตรงใช่มาตัวมาเดียวตัวอะไร
คือเราไม่เคยเห็นไงคือพอเป็นเลย
เป็น
วาดด้วยโลมากับตัวมาเดียว
สีดำๆมัน
เป็นสีดำใช่ไหมคะเป็นโลมาค่ะแต่ว่า
อ๋อลงมาเรา
อ๋อไอ้โล
แบบเป็นสัตว์ที่
เคยเห็นแต่สีชมพูไง
มันตัวจริงใช่ไหมคะ เป็นแบบไอเขาแบบจำลองอะค่ะ ไม่ได้เป็นตัวจริง
อ๋อ
อ่า
นึกว่าตัวจริง
ตัวจำลองเหรอ
แต่ว่าในซาเทวายเหล็กเดียวมันตัวจริงก็มีแต่ที่เขาจับอะไรเดียวมันตัวจำลอง
ค่ะใช่ค่ะมีภาพทีหลังใช่ค่ะ
อ่าอ่ะ
อันนี้ก็เป็นน้องเต้าของเรา
นะครับนี่ก็คือ นี่จุดนี้ท่านนายกน้องจะมาเยี่ยมชมแล้วอินสาบากท่านใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่ประชุมใช่ไหมประชุมเรื่องอะไรกับน้องชาวนิ่งครับ
ประชุมนะคะจะเป็นอีกสถานที่หนึ่งค่ะที่อควาเรียนะคะที่ประชุมสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำจังหวัดภูเก็ตค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็ประชุมเรื่องของการพิจารณาป้องกันแก้ไขปัญหาดินถล่มจังหวัดภูเก็ตค่ะ
อืม
ซึ่งก็มีนายเกรียงกันตินันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงไทยนะคะนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติรวมถึงภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็ร่วมประชุมในครั้งนี้ค่ะซึ่งนายกเองนะคะท่านนายกก็ได้มอบแนวทางเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหาดินโคลนถล่มนะคะ รวมถึงนะคะ4มาตรการเลยค่ะ4แนวทางที่ท่านนายกได้มอบกันไว้ค่ะ คือหนึ่งนะคะคือข้อให้บูรณาการการทำงานร่วมกันในการป้องกันและแก้ไขปัญหาดินโคลนถล่มในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ รวมถึงพื้นที่เสี่ยงอื่นๆของประเทศ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยของประชาชนค่ะต้องนะคะนายกก็ได้มอบหมายให้กรมทรัพยากรธรณีจัดทำแผนบอสนะคะในการบริหารจัดการพื้นที่เสี่ยงภัยก่อนที่จะเร่งนำข้อมูลนะคะพื้นที่เสี่ยงภัยดินโคลนถล่มในชุมชนนะคะทำเสร็จแล้วไปค่ะก็สร้างความ เข้าใจแก่ประชาชนค่ะให้ประสานหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะเข้ามาเตรียมความพร้อมในการรับมือค่ะทางก้อนแล้วก็ระว่างและหลังเกิดธรณีภัยพิบัติค่ะ3นะคะก็ให้กรมทรัพยากรธรณีนะคะและหน่วยงานท้องรวมกันออกแบบค่ะทางภายในการป้องกันเฝ้าระวังและเตือนภัยค่ะเพราะว่าโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงของจังหวัดภูเก็ตค่ะก็เห็นว่าเกิดน้ำท่วมค่ะเมื่อล่าสุดที่ตอนช่วงของเดือนกรกฎาคมที่ผ่าน
อืม
อืมค่ะ
มาค่ะ
อืม
การเน้นย้ำค่ะเรื่องค่ะที่ท่านได้มอบแนวทางเรื่องของการ ก็คือ
นะครับ น้องนิ่งกับสัญญาณตัวทับยังอยู่นะ
ตำรวจ ได้ยังได้ยินค่ะได้ยินอยู่
อ่าค่ะ
ครับครับต่อเลยครับต่อเลยครับ
ค่ะก็ให้มีการสำรวจนะคะตั้งสถานีการวัดเคลื่อนตัวพร้อมอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือในการเฝ้าระวังนะคะรวมถึงน้ำป่าไหลหลากรวมถึง การแจ้งเตือนภัยค่ะในพื้นที่เสี่ยงภัยให้ประชาชนในพื้นที่นะคะทุกครัวเรือนดำเนินการพื้นที่เสี่ยงภัยจังหวัดค่ะเสียงยังได้ยินชัดเจนไหมคะพี่บ่าวเกียง
ได้ยินครับได้ยินครับรับฟังครับ
ชัดค่ะก็ถือว่าครั้งนี้ท่านนายกก็ได้ลงมาแล้วก็ประชุมบูรณาการไล่หน่วยงานเผื่อว่าแก้ไขปัญหาที่ว่ามันซ้ำซากซ้ำซ้อนที่ภูเก็ตนะ
นะครับในจุดนี้นะอ่ะก็จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องนะครับกรณีน้ำลากนะครับมีซี่แนวทางวันที่น้องนิ่งบอกนะครับ
สายค่ะ
อีกหนึ่งประเด็นที่ท่านไปนะครับก็คือต้องมาคบคนไปภูเก็ตต้องไปแวะที่ไหนกับน้องนิ่ง
ต้องไปวัดฉลองค่ะต้องมาวัดฉลองใครมาก็คือแบบวัดคูบ้านคูเมืองของจังหวัดภูเก็ตเลยค่ะ
อืมค่ะ
ครับ
ซึ่งท่านนายกมาถึงนะคะก็เข้ากราบนมัสการค่ะเจ้าอาวาสวัดชัยธารามหรือว่าวัดฉลองค่ะก็ได้มอบของที่ระลึกให้กับท่านนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งท่านนายกนะคะก็มีการจุดประทัดด้วยค่ะจุดประทัดนี่ค่ะอันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่ท่านนายกเข้าไปกราบสักการะค่ะหลวงพ่อแชมป์ค่ะนี่แล้วก็ได้ปิดทองค่ะปิดทองคำเปลวค่ะ
อืมค่ะ
เนี่ยค่ะในส่วนนี้แล้วก็พอหลังจากนั้นก็จะมีการมอบของที่ระลึกของบูชาเป็นหลวงพ่อแชมป์ให้กับนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งพอหลังจากนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีเองก็ได้จุดประทัดนะคะจำนวน
อืม
6,000 นัดค่ะเพื่อที่จะ
โอ้
6,000เลยนะ
ถวายหลวงพ่อแชมป์ค่ะและเบิกความเป็นสิริมงคลซึ่งภายหลังเนี่ยค่ะภายหลังอันนี้ก็จะพูดคุยกับนักท่องเที่ยวก่อนค่ะพูดคุยทักทายนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวค่ะและนี่ก็เป็นภาพที่บรรยากาศที่เนี่ยเป็นชาวต่างชาติค่ะที่ได้มาทักทายข้อภาพถ่ายภาพกับท่านนายกค่ะซึ่งเรียกได้ว่าเลขเด็ดนะคะย้อนกลับไปเลขประทัดนั่นคือต้องบอกเลยว่าเลขเด็ดนะคะก็คือ87กับ829
อืม
เนี่ยสิ่สำคัญนี่แหละ
ค่ะพี่บาว
ไอ้นี่เหล็กอ้างโลตัสใช่ไหมครับอ้างโลตัส9,000 นัดนะ
ใช่ค่ะห้างลูกชาติอ้างลูกชาติค่ะเพราะว่า
เนี่ยที่เรารอคอยอยู่จุดนี้แหละ
โชว์ให้นักข่าวแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาที่วัดนะคะได้ชมค่ะก็อย่าลืมไปเสี่ยงโชคกันได้ค่ะ
ไม่ได้แล้วปิดไปเลย
อืมค่ะ
แล้วก็เป็นบรรยากาศนี่เอามาฝากนะครับที่วัดฉลองนะครับ แล้วกับในช่วงบ่ายนะครับน้องนิ่ง
ค่ะพี่บาวแก้ง
ช่วงบ่ายครับช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายต่อไปนะคะเมื่อวานท่านนายกก็ไปที่ลาโลมาหาดป่าตองค่ะซึ่งเมื่อวานนายกไปไล่ตุ๊ดกันเลยทีเดียวค่ะ
อืมค่ะ
ครับ
ตอนบ่ายท่านนายกก็ไปเปิดโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ค่ะต้นแบบอนุรักษ์หาดไทยภายใต้โครงการเจซ่องหาดไทยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะแต่จากการที่ประเทศไทยนะคะถูกจัดอันดับให้เป็น1ใน 10ของประเทศที่ปริมาณขยะพลาสติกหลุดรอดลงสู่ทะเลมากที่สุดของโลกนะคะรัฐบาลก็ได้ตระหนักและดำเนินการในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างเร่งด่วนค่ะซึ่งก็กำหนดพื้นที่เป้าหมายนะคะ72ชายหาดในพื้นที่ของจังหวัดชายฝั่งทะเล7จังหวัดค่ะคือจังหวัดตราดนะคะระยองชลบุรีสุราษฎร์ธานีตรังกระบี่และภูเก็ตค่ะซึ่งโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะก็เป็นต้นแบบในการดำเนินงานของการลดปัญหาขยะชายหาดค่ะส่งเสริมของการบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและก็สร้างร่วมมือกับทุกกลุ่มนะคะบริเวณชายหาดและนักท่องเที่ยวเพื่อที่จะจัดการขยะที่ถูกต้องหรือว่าแยกแยะให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ
นะครับก็เป็นโครงการใหญ่ของภูเก็ตเมื่อวานนะครับ
ค่ะ
ท่านนายกก็เปิดด้วยตนเองเลยนะโครงการนี้สร้างจิตสำนึกต่างๆนะครับ หลายจังหวัดมาที่น้องนิ่งบอกนะครับมีเที่ยงสัมผัสท่านนายกมาด้วยไหมครับน้องนิ่ง
ค่ะ มีค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้เดี๋ยวเราไปดูนอกจากนี้นายกก็ได้มอบเงินนะคะ 4,000 บาทเพื่อที่จะเป็นขวัญกำลังใจกับน้องๆที่เป็นจิตอาสาช่วยกันเก็บขยะทะเลค่ะและนำมาพวงกุญแจด้วยของที่ระลึกด้วยค่ะเดี๋ยวเราไป
อ๋อ
อืมค่ะ
อ๋อ
ดูเสียง จากฐานนายกรัฐมนตรีกันก่อนเลยค่ะ
และดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างเร่งด่วน โดยได้มอบหมายให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ดำเนินโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ ต้นแบบอนุรักษ์หาดไทยภายใต้โครงการรัก 72 หาดไทย เพื่อสร้างความตระหนักให้พี่น้องประชาชนในการช่วยกันอนุรักษ์ ดูแลรักษา ความสวยงามของชายหาดและท้องทะเลไทย ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญ ในการสร้างรายได้ให้กับประเทศต่อไปหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ความมุ่งมั่นและความทุ่มเทในการดำเนินการร่วมกันของทุกภาคส่วน ในการสร้างพื้นที่ต้นแบบ สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ชายหาดของประเทศไทยในวันนี้ จะเป็นก้าวสำคัญนำไปสู่การแก้ไขปัญหาขยะพลาสติก บนชายหาดและในทะเล อย่างยั่งยืน คงไว้ซึ่งความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งของประเทศไทย พร้อมที่จะส่งต่อมรดกอันล้ำค่า นี้ต่อไปให้กับคนรุ่นต่อไป
ครับนั่นคือเสียงท่านนายกนั่นน้องสาวนิ่งนะ
ค่ะพี่บ่าวเกียง เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของครูจิตอาสากันไหมก่อนดีกว่าค่ะครู
แล้ว
อืม
จิตอาสาที่
ค่ะ
ครับ
ท่านนายกได้หยิบไปพวงกุญแจที่ระลึกนี่ไปค่ะ
ครับ
เป็นขยะทะเลค่ะ ที่เราเก็บขยะแล้วเราก็แยกขยะ แล้วก็เราก็มองเห็นว่าทุ่นทะเลเนี่ยค่ะ มันมีเยอะมากช่วงมรสุมอะค่ะ เด็กๆเก็บเสร็จแล้ว เด็กๆก็มีไอเดียที่จะทำพวงกุญแจค่ะ และวันนี้พวกเราดีใจมากเลยค่ะ พวกเราเห็นนายกหยิบพวงกุญแจเราไป แล้วก็ให้น้ำใจด้วยเด็กๆกินขนม 4,000 บาทค่ะ และท่านอธิบดีก็เอาขยะทะเลที่เป็นทุ่นที่อยู่ในทะเลประมาณ 20 ปีได้ค่ะ ที่มีหอยมีเพียงเกาะ และก็ท่านอธิบดีก็ชอบค่ะ แล้วก็ให้เงินเด็กๆไว้กินขนม 3,000 บาทด้วยค่ะ พวกเราดีใจค่ะ พวกเราทำแบบพวกเราไม่ได้คิดอะไรแค่พวกเราอยู่ติดทะเลค่ะ เราอยู่บ้านไม้ขาวค่ะ หาดไม้ขาว เราอยากให้หาดไม้ขาวสวย เด็กๆก็เลยช่วยกันเก็บขยะและขยะ เราก็เอามาทำเป็นประโยชน์อย่างนี้ได้ค่ะ
นะครับเก่งมากนะน้องนิ่งนะ
ค่ะเก่งมากเลยเด็กๆค่ะ
ครับนี่คือภารกิจของท่านนายกมาเรแต่ว่านะครับแล้วก็ทราบว่าสนองจากท่านนายกแล้วมาเรแต่ว่านะครับยังมีทางด้านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกของเรานะครับลงพื้นที่ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่บ่าวเกียง
ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ลงพื้นที่ตรวจราชการค่ะประชุมติดตามสถานการณ์น้ำและแผนงานโครงการเกี่ยวกับทรัพยากรน้ำในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะก่อนที่จะลงพื้นที่สถานเรื่องของที่ เขื่อนบางวาดค่ะอำเภอกระทูจังหวัดภูเก็ตค่ะซึ่งในส่วนนี้นะคะก็ได้มอบหมายนะคะให้โครงการชลประทาน บริหารจัดการน้ำในการอ่างเก็บน้ำนะคะทั้ง3แห่งของจังหวัดภูเก็ตค่ะให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดค่ะซึ่งก็สอดคล้องกับสถานการณ์เพื่อให้มีน้ำเพียงพอและเกิดความสมดุลตลอดทั้งปีค่ะซึ่งรัฐบาลเองนะคะก็ได้เน้นย้ำให้หน่วยงานนะคะ เรื่องของน้ำนะคะทำงานเชิงป้องกันและแก้ไขปัญหาเชิงรุกในการที่จะลดการเกิดภัยหรือว่าบรรเทาเหตุการณ์อุทกภัยและภัยแล้งรวมถึงปัญหาด้านสุขภาพคุณภาพของน้ำค่ะเพื่อที่จะยกระดับความเป็นอยู่และขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยค่ะและนอกจากนี้เองนะคะก็ได้มอบหมายนะคะให้การประปาส่วนภูมิภาคค่ะเร่งรัดโครงการก่อสร้างปรับปรุงขยายหรือว่าการประปาส่วนภูมิภาคสาขาพังงาภูเก็ตนะคะที่มีเป้าหมายในการก่อสร้างระบบผลิตน้ำขนาด 120,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะคะเพื่อให้ผู้บริการนะคะใช้น้ำเพิ่มถึง 35,000 รายค่ะก็มีพื้นที่เป้าหมายนะคะในที่พื้นที่ของอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาค่ะแล้วก็อำเภอถลางอำเภอกระทู้รวมถึงอำเภอเมืองภูเก็ตนะคะเพื่อที่จะ สร้างความให้พี่น้องประชาชนนะคะได้ใช้น้ำใช้อุปโภคบริโภคที่เกิดมีการใช้งานที่ดีมากที่สุดค่ะพี่บ่าวเกียง
นะครับ
ก็ถือว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้ก็ครอบคลุมหลายประเด็นไปเลยนะในการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนชาวภูเก็ตด้วย
ครับ ทางนายกท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับก็ทราบว่าวันนี้ท่านนายกก็ยังอยู่นะครับท่านรัฐมนตรีก็ยังอยู่ใช่ไหมครับน้องเต้านิ่ง
ค่ะ
ยังอยู่ในพื้นที่นะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องเต้านิ่งนะครับที่มาให้ข้อมูลภารกิจของท่านนายกในช่วงแก้ประเด็นในวันนี้นะครับอย่างครบถ้วนเลย
ค่ะขอบคุณค่ะพี่บ่าวเกียงพี่สาวแกนค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ